วันนี้นะครับเป็นโอกาสดีนะครับที่เราจะได้มาสร้างแคมป์นะครับรับเค้าท์ดาวน์ในค่ำคืนนี้นะครับผม
Come on over here, baby, there's a whole lot of shaking going on. I said, come on over, baby, you know I can't go wrong, go right.
ก็ได้จะแล้วนะครับ
I ain't faking, there's a whole lot of shaking going on. Said, come on over, baby, we got chicken in the barn. Come on over, baby.
วิธีการละ เฮ้อสวัสดีครับพบกับช่องแมงงกสตูดิโอนะครับครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับเป็นโอกาสดีนะครับที่เราจะได้มาสร้างแคมป์นะครับรับเค้าท์ดาวน์ในค่ำคืนนี้นะครับผม ก็แบบว่านะครับผมแม่ค่ำนะครับคือเราจะ <laughs> คือแม่ค่ำนี้นะครับเราจะมาตั้งแคมป์กันนะครับก็แบบว่าจะมาเค้าท์ดาวกันมานอนเค้าท์ดาวกันแล้วก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรนี่เกี่ยวกับคอนเสิร์ตแมงงกอะไรนี่แหละครับ <laughs> เดี๋ยวก็ติดตามใน EP ต่อๆไปเนาะปีนี้นะครับหลายคนก็อาจจะเป็นปีที่แบบว่าโชคร้ายนะเพราะว่ามีโรคภัยต่างๆอะไรต่างๆเข้ามานะครับเรื่องร้ายๆแต่สำหรับปีนี้บางคนก็จะเป็นเรื่องที่แบบว่าโชคดีบ้างนะครับเพราะว่า บางคนก็แบบว่าประสบความสำเร็จแบบขายอะไรได้แบบนี้ครับมีธุรกิจอะไรแบบดีๆแบบนี้ครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเจ๊งมากกว่านะครับเดี๋ยวเราก็จะลงไปสร้างแคมป์กันแล้วผมก็แบบมาดูลาดราวนะครับว่ามีเสือชีต้าอะไรหรือเปล่านะเผื่อมันจะมาขบผมไม่เข้านะผมก็เลยมาดูลาดราวแถวๆนี้ก่อนเพราะว่าวันนี้ที่เรามาเค้าท์ดาวนะครับเป็นบ้านบุญของผมเองนะเป็นสตูดิโอแมงโง่ของเราเองนะครับผมงั้นเราไปทำแคมป์กันเลยไป
ติดทิปอีว่ะ
ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปตัดไม้กันนะอันนี้ก็จะเป็นไม้อย่างครับ ไม้อย่างเอี้ยงนะ ไม้กระจกชื่อกันว่าไม้ลอยก็ได้ ไม้ลอยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ไล่นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นโครงนะครับผม โอ้โห โอ้โห มันแน่น เนี่ยยังต้องระวังซุ่มซ่ามมาได้ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมได้ไปตัดไม้มาแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาไว้ตรงนี้ก่อนนะ เอาไว้ชื่อตรงไหนเนี่ยไว้ชื่อตรงเพจก่อนเนาะ
นี่กะ
นี่ดีกว่า ท่อนตัวคุดกันอยู่ น้องๆก็จะแบบว่าขุดรอผมนะนี่ตอนนี้นะครับ
เอามาได้ศอกเนี่ย
ศอกหนึ่ง เพราะว่าเราจะ ขุดขุมเพื่ออะไรนะครับเพราะว่าเราจะทำ แบบเฮ้ยที่ขุดตรงวะเนี่ย3 เสาอ่ะ เอาเป็น3 เสาเนาะเดี๋ยวมันจะก้น อ๋อเพราะว่าเราจะขุดเพื่อ
ต้องปลอดภัย
ทำเป็นเสาหลักตั้งขึ้นนะครับให้มันมั่นคงเนาะเวลาเราทำแคมป์ทำหลังคามันจะไม่ได้คงยงจำนะครับไม่ได้จะขุดแล้วนะครับน้องอะไรอย่างก็น้องเกื้อ
แม่แข่งกันแม่ขาย
ไม่ได้จะขุดแล้วนะครับน้องเกื้อ
ขายคูได้ไม่ประกาศแม่
กำเดียวครับ
ประเดี๋ยวนี้ใจเสาเข็มแล้วครับตอกเสาเข็มแล้วครับเอ้าบึดจำบึดเอ้าบึดจำบึดครับ <laughs> ขี้ดินมันแข็งครับเป็นขี้ดินเหนียวนะครับ
ซ้าย
บ้านผม โอ้แล้วมาแต่งกันเด้อ <laughs> ครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเราได้ขุดหลุมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหลุมที่1นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหลุมที่2นะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นหลุมที่3นะครับนี่ครับ เป็นหลุมที่6นะครับมันฝังเรียบร้อยแล้วครับ
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอครับ ต้องบอกทุกหลุมเลยเหรอครับ
<laughs> ต้องบอกทุกหลุมครับเพื่อความคืบหน้านะครับว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ <laughs> นั่น <laughs> ตากล้องหื่นนะครับคนนี้ครับตากล้องหื่นโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราจะมาฝังเสาหลักกันนะครับผมไม่ใช่เสาหลักเมืองนะเสาหลักแคมป์นะครับเพราะว่าเราก็ได้เอาไม้ไผ่ที่เราไปตัดมาเมื่อกี้นะไปตัดแล้วก็ทำเป็นเสาหลักแบบนี้ครับผมไปงั้นไปติดตามกันเลยนะครับผม
Okay.
ได้ปะ
ไป โอ้โหเฮ้ยมีแขกรับเชิญมาว่ะมีแขกรับเชิญมาว่ะ ไอ้ยา นี่ครับโอ้น้องโชคมาครับนี่ บัตรแตกเขียววะ โดนปูมกันมาดอยไปเก็บแล้วก็เดี๋ยวมาช่วยกันไอ้โชคมาช่วยไอ้ฝั่งผม
Okay.
เพ่ฝั่ง
เย้
วิธีการละ มาต่อ ฝั่งเพ่ไอ้โชคเพ่เอาขี้ดินใส่เพ่ป่ะ กางเกงฟุตบอลอ่ะ ลืมไปพระเก่งตัวนี้นี่พระเก่งปูดเลย ปูดเลย
เจ็บแค่ไหนฉันก็จะฝืนแกล้งทำว่าไม่เป็นไร
โชว์วุฒโชว์วุฒโชว์วุฒ ไอ้เวนมันแกล้งผมครับท่านผู้ชม เดี๋ยวแม่ข้ามก่อนผมจะโดนเดี๋ยวขอสร้างแคมป์เสร็จก่อนมึง ชอบขายชอบขายตอนนั้นผมแกล้งมันไว้นักเมื่อคืน
เอาแต่กล้องสักครั้ง
เออบ่หันอย่างเลยมืดตึ๊บเลย
ลูกน้องผมแต่ละคนครับไม่ได้ควันสักคน ไอ้อยากคือได้ไปได้ไหม
โอ้ต้องไปขอบคุณลุงขี้ยาคนนั้นเลย
ครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำอย่างก็เป็นห้องอย่างก็ เสา ที่เราจะตั้งแคมป์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ก็จะมีทั้งหมด6เสานะครับที่เราได้ตั้งไว้นะนี่วนรอบๆนี่แหละโอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำอย่างก็เป็นห้องไหวก็หลังคาเนาะที่ทำเป็นแบบที่ค้ำไว้ค้ำหลังคาเนาะเราต้องทำโครงหลังคาก่อนไปงั้นเรามาเริ่มทำกันเลยครับท่านผู้ชมมาเริ่มมัดกันเลย โอเคครับตอนนี้ครับท่านผู้ชมเราก็ได้มัด เสา หลังคาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะมีจำนวน6เสานะครับก็จะเป็นโครงหลังคาเนาะตอนนี้หลังคาเราจะโคงยงไหมน้องๆงั้นข้อโชว์เลยอึบ อึบแขวบไปนะ <laughs> แขวบไปนะ โอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเอานี่นะครับแผ่นไม้ไผ่ที่พ่อผมเก็บไว้นะครับที่พ่อผมได้ทำไว้นะครับนี่ครับความจริงแล้วพ่อผมจะเอาไว้ล้อมหัวครับเดี๋ยวไม่รู้ว่าพ่อผมจะจมหรือเปล่านะคือว่าผมลักเอามาใส่บนหลังคานะ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวเราจะเอาแผ่นนี้นะครับไปใส่ไว้บนหลังคาเนาะไปงั้นเรามาเริ่มใส่แผ่นหลังคากันเลยนะครับผมอยากให้แคมป์ของเราเสร็จเร็วๆแล้วนะเพื่อที่เราจะได้อะไรนะ <laughs> เพื่อที่เราจะได้มาตั้งแคมป์กันนะครับท่านผู้ชม ไปน้องๆน้องๆน้องๆไปเราไปเอาไม้กันก่อนไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปเอาไม้กันนะ ปุ้นปุ้นปุ้นไปเอาไม้ตรงปุ้น ไปเดี๋ยวเราไปเอาไม้ด้วยกัน เหมือนท่านผู้ชมดูเกม AV เลยครับ AV เลยครับ
ああ、セックスやりたいな。
ไม่ใช่ AV อะไรอย่างก็เกมอย่างก็ที่เปิ้ลเล่นที่เปิ้ลใส่แน่แล้วก็มีมือยื่นออกมาอย่างเดียวอ่ะ ทีบีแห่อย่าง <laughs> เอาไปเอายาวๆมาน้องเอายาวๆเนี่ยยาวเพ่ยาวๆเพ่เนี่ยเพ่ เนี่ยเอ้ยแข็งแรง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  นี่ ไอ้ตอมแต้มอู้กับสาวครับไอ้ตอมแต้มอู้กับสาวนี่อู้กับสาวครับจากกล้องของเราครับนี่
แต่กล้องครับเฮ้ย
นี่ เราอู้กับสาว
เขินปอหน้าดำแล้วอ่ะ
มันไม่ใช่ทำงานครับแต่มันไม่ใช่ถ่ายแล้ว
เฮ
มัน้จะเป็นตากล้อง
ยเขินเฮ้ย
หน้าแดงเลย
โอ้มาแล้ว โอเล่โอเล่ผมขนมาหมดเลยเนี่ย
โวโวโวมาท่านผู้ชมต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะขนนะครับไม้นะครับที่เราเอามานะครับขึ้นไปไว้บนหลังคาไปติดตามกันเลยครับผมเฮ้อ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำแคมป์เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเป็นแคมป์ของเรานะครับที่เราได้สร้างมานะครับที่จะเค้าท์ดาวในคืนนี้นะครับผม ก็แบบว่าเค้าท์ดาวในคืนนี้อาจจะได้เห็นดวงดาวแบบแจ่มชัดเลยนะครับเพราะว่าเรามีปล่องครับที่เราได้เห็นดวงดาวด้วยเนาะแล้วก็กันหมอกเหมยด้วยนะอาจจะไม่ได้กัน 100% นะครับแต่ว่ามันก็ทำให้เราแบบไม่ต้องโดนเหมยเต็ม 100% นะครับนี่ก็มีของตกแต่งเล็กน้อยครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นฟุ้ยอะไรไม่รู้นะอันนี้เป็นที่ผมบอกไปนะครับเป็นของตกแต่งที่ผมไปลักพ่อผมมานะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะขอไปเตรียมของอะไรต่างๆเพื่อจะมากินข้าวดาวในค่ำคืนนี้ครับเดี๋ยวไปติดตาม EP 2 นะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับเพราะว่า EP 2 นะครับผมบอกก่อนนะ <laughs> เราจะแกล้งน้องๆทีมงานของเรานะครับ งั้นผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะยังไงถ้าเกิดว่าชอบแคมป์ของเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่องแมงโงกสตูดิโอนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมขอลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมอ้าวปิดช่อง
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ และติดตาม
<laughs> บอกไปแล้วตะกี้
ว่าอีละไป
สาวบางโพนก็จริงๆเออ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 
เอาเลขเข้ามาแล้ว
สาวบางโพนก็จริงๆเออเออเออ
รอบนี้สาวบางโพ ยิ้มก็หน้ากลมเชิงงามช่องตาสาวบางโพนก็จริง